อืม
หมาตายเห็บก็กระโดดหนี
ใช
โอ้โห่ ยังไงหมายถึงโอ้โหเซอร์มากเลยอันนี้คือไงฮะ
โหนี่แบบสุดยอดเลยนี่แม่ง
แปลคือถอดถอด
หมาตายเห็บก็กระโดดหนี
ถอดความหน่อยหมา
ใช่คือไม่มีที่ให้สูบเลือดแล้วไง
อ
เฮ้ยืเอกเพื่อนมึงอาจจะเป็นคนพะเยาก็ได้
ม
ทำไมอะฮะ
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมพี่
ปรัชญาตีความหน่อยวะเฮีย
อ๋อ
คนพะเยาอ๋อเหรอ
ที่ให้หลักคิดตีความหน่อย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยากกว่าอีกอะ
คนพะเยา
เออ
แทนที่
อ๋อ
อืมเป็นคนพะเยา
ที่ไหนก็มีแมวทั้งนั้นแหละ
อ๋อใช่ใช่
จำเอาจำคำนี้ไว้เอก
ใช่ต้องจำไว้เออ
ที่ไหนก็มีแมวทั้งนั้น
ที่ไหนก็มีแมวทั้งนั้นแหละ
เออตีความกันหน่อยเว้ย
สุดยอดอะ
ไง เป็นไงเป็นไงมันลึกนะ
พี่โป้งนะเข้าใจอ่ะ
เข้าใจฮะ
เออเออ
เออเห็นไหมใ
ใช่ใช่
เราเราเราไม่เคยคิด
ห้พี่โป้งขนลุกทำไมวะ
ผมงงว่ะพี่
โอ้โหแม่งแบบมันมันเข้าถึง
มันสถานไง
มันเข้าถึงแก่นสัจธรรมแห่งชีวิตอะ
เอกคราวหน้า คราวหน้าถ้าเพื่อนทำกับมึงอย่างนี้นะ
ทัชมันทัช เออ
ให้มึงบอกเลย
ว่า
ไอ้เฮียที่ไหนก็มีแมวทั้งนั้นละวะ
เออแล้วเดินหันหลังหนีเลยนะ
กำลังนี้เลย
หันหลังหนีเลย
ถูกต้อง
เออ
ลมพัดผ่านยอดเขาอะกูไม่หวั่นไหว
เออ เออ
นี
โอ้โห
่ ที่ไหนก็มีแมวเว้ย
ละ เออเออตำลึงแม่งมักจะพันรั้วแบบนี้แหละ
เอ
เออเนี่ยเป็นไงเป็น
อโอ้โหคมว่ะเพื่อน
โอ้
ไง
เฮียเมื่อกี้ลมพัดไอ้เฮียมันโคตร
สุดยอดอะ
เออ
คมอ่ะ
ใช่ใช่
เออเออ
อยู่มาหลายสิบปีเนี่ยมาเข้าใจชีวิตตอนเนี้ย
ใช่
อืม
สวนไปเลยให้มันรู้ซะบ้างเราก็มี
ใช่
ที่ไหนก็มีแมวเว้ย
ความคิด เออ <laughs> ไหนก็มีแมวอ่ะ
เออเอาไปใช้วะเนี่ยมึงให้เด็กสามแยกเอาไปเป็นหลักหลักบัจจัยในชีวิต
นะ
หลัก
เลย
เออเออ
คิดหลักคิดหลักคิดเราต้องมีอะไร
อืม
เออ
ยึดไว้
อืม
อืมอืม
ได้พี่ได้
อย่าลอยลอยอย่าลอยลอย
เออ
เออ
บอกเพื่อนไปเลย
อืม
เฮ้ย
ฮะ
ที่ไหนก็มีแมวนะเว้ย
เออ
<laughs> อย่าให้ถึงทีแล้วกัน
ใช่
อ๋อที่ไหนแม่งก็มีแมวเออไม่กลัวเปล่าวะ
เออ กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่า
เออ เออ
โอ้โหในเฟซบอกคอวยคมกันใหญ่เลยตอนนี้
เออ